สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้จะเป็นที่แรกและที่เดียวนะครับที่ทำเรื่องของ Rich Menu นะครับแบบ VIP เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า VIP ของผมความหมายของผมมันคือยังไงนะฮะ ซึ่งใน Rich Menu นะครับ VIP ที่ผมกำลังจะทำให้เห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือว่า ผมจะระบุและเจาะจงผู้ใช้งานเลยนะครับ อย่างในกรณีนะฮะผมที่กำลังเคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ ผมจะทำเจ้าบอทนะครับที่เป็นเรื่องของคอร์สออนไลน์นะครับ ให้คนเข้ามาในบอทแล้วก็สามารถที่จะเรียน ในบอทได้เลยนะครับ โดยที่ มีการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แล้วแบ่งระดับของการเข้าไปใช้งานนะครับ โดยมี user แต่ละท่านที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีความเป็น VIP ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างก่อนนะครับใน คลิปนี้นะฮะ ซึ่งในตอนแรกผมก็จะบล็อกไปก่อนนะครับ สมมติว่าผมยังไม่มีการรู้จักกันเลยนะครับสำหรับเจ้าบอทตัวนี้นะครับ ก็พอเพื่อนๆ add เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะบอกให้เข้าสู่ลงการลงทะเบียนนะครับ ก็เหมือนคลิปก่อนเลย แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนครับ พอเข้าไปลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะฮะ Rich Menu ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามนี้เลยนะ ซึ่งในสิ่งที่ผมทำไว้นะครับ ผมทำไว้อยู่แค่ 3 หน้านะครับ basic 3 หน้าเลย ผมจะให้ดูนะครับ ผมคลิกไปนี่คือหน้าที่1นะครับ ผมคลิกไปที่หน้าที่2นะฮะ พอคลิกไปที่หน้าที่ 2 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็คลิกไปอีกหน้าหนึ่งคือหน้าสุดท้าย ผมทำไว้ 3 หน้าเท่านั้นเองนะฮะ พอทำไปถึง 3 หน้าเสร็จแล้วนะครับ ดูว่าความต่างระหว่าง VIP จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมใช้ keyword เดียวกันนะครับ ผมพิมพ์คำว่า VIP เข้าไปก่อนนะ พอคีย์เข้าไปเสร็จปุ๊บ ระบบก็จับตรวจจับไปแล้วนะครับ ว่านี่คือโหมดของ VIP นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิด Rich Menu ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาของ VIP นะครับ จริงๆ มันต้องดีไซน์แล้วแต่ว่าเราอยากจะดีไซน์อะไรก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมทำแบบทดลองไปก่อน เพราะว่าบอทตัวที่ผมจะทำเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ยมันยังไม่เสร็จ ก็เลยทำตัวอย่างแบบนี้มาให้ดูก่อนว่าที่นี่จะเป็นที่แรกนะครับ ที่ทำ Rich Menu แบบ เจาะจงเฉพาะบุคคลนะครับ ซึ่งผมใช้ keyword คำว่า VIP เข้าไปนะฮะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แค่ 3 ช่องเท่านั้นเองนะฮะ ใน 3 ช่องนี้นะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าเป็นคอร์สออนไลน์จริงๆนะครับ VIP เข้ามาเนี่ยก็จะมีบทเรียนที่บุคคลนั้นต้องการที่เข้าไปเรียนคอร์สนั้นนะครับ เสร็จแล้วพอเขาคลิก ไปที่ตัว Rich Menu นะครับ ก็จะมีบทความหรือจะมีเรื่องของ คอร์สต่างๆนะครับ อยู่ในนี้ออกมาก็สามารถดูในนี้ได้เลยในจังหวะที่อยู่ในไลน์นะครับ คราวนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าถ้าเป็นบุคคลอื่นเหมือนกันนะครับ แล้ว พิมพ์คำว่า VIP เหมือนกันนะครับ สมมติว่า อ่ะผมเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนไปอีกหนึ่งไลน์นะครับ นี่ก็คือเป็นอีกไลน์อีกตัวหนึ่งนะ อ่ะเขาก็เข้ามาลงทะเบียนนะครับ เข้ามาลงทะเบียนปุ๊บก็เห็นเหมือนกันนะครับ3หน้าเหมือนกันคลิกไปหน้าถัดไป ก็เป็นหน้าที่2นะครับคลิกก็ไปอีกหน้าถัดไปก็เป็นหน้าที่3นะครับก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีอะไรให้เลือกแล้วนะครับคราวนี้นะครับอย่างเมื่อตัว user ก่อนหน้านี้เราใช้ keyword คำว่า VIP นะครับในการที่จะเรียกเข้ามาใช้งานนะ ครั้งนี้นะครับ บุคคลคนนี้เหมือนกันนะครับก็ ใช้ keyword เดียวกันเลยนะฮะพิมพ์คำว่า VIP เข้าไปนะครับพอ พิมพ์เข้าไปคำว่า VIP เข้าไปแล้วนะครับบอทก็ พาดึงเข้าไปสู่โหมดของ VIP นะครับ หลังจากนั้นนะครับดู list menu นะฮะ ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ นี่คือ VIP เหมือนกันใช้ keyword เดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับแต่หน้า list menu ไม่เหมือนกันนะครับไปดูคนแรกนิดนึง คนแรกก็ keyword เดียวกันเลยว่า VIP แต่หน้าตา list menu ไม่ใช่ นี่คือการเจาะจง ระหว่างบุคคลเลยนะครับ กลับไปนี่แน่ นี่ก็เป็นอีกหน้าตาหนึ่งเสร็จแล้วพออีก user หนึ่งที่เข้ามานะครับพอเขาจะเข้ามา ในเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะมันก็ถูกเด้งไปที่หน้าของแชทที่เป็น อีกตัวหนึ่งหรืออะไรก็ได้ที่เราตั้งระบบเอาไว้ว่าอยากให้ list menu นี้แสดงอะไรขึ้นมานะครับซึ่งในบางครั้ง keyword หา keyword อาจจะไม่เจอแน่นอนก็จะเจอกันอยู่ใน list menu นี่แหละในสิ่งที่เขาจะได้สิ่งที่มันเหนือกว่าบุคคลทั่วไปที่เข้ามาอยู่ในบอทเรานั่นเองนะครับก็คือการเจาะจง list menu แบบ VIP ที่นี่จะเป็นที่แรกเลยนะครับ แล้วถ้าบอทตัวที่ผมบอกว่าผมจะเปิดเป็นคอร์สออนไลน์นะครับเสร็จเมื่อไหร่เนาะเพื่อนจะได้เข้ามาเห็นรูปแบบหน้าตาแบบสมบูรณ์แบบและรูปแบบที่แบบเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ เน้นเฉพาะบุคคลนะครับเราสามารถที่จะให้ลูกค้าของเราแต่ละคนนะครับ up level หรือว่าเป็นเกรดไหนก็ได้ ในที่เราอยากจะ จัดสรรและคัดสรรขึ้นมาให้กับบุคคลแต่ละบุคคลนั้นเลยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเป็นแอดมินก็เข้ามาจัดการเฉพาะหน้าส่วนของตัวเองได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยเป็นยังไงบ้างครับ ในระบบการจัดการที่ผมแจ้งไปนะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยผมก็ออกจากระบบไปนี่ออกจากระบบไปนะครับก็สู่หน้าเหมือนแบบปกติที่ออกจากระบบไปเลยนะฮะก็เหมือนกันเลยนี่ถ้าเราเข้ามาอีกทีนึงนะครับ ก็เป็น list menu แบบนี้แหละ3หน้าเหมือนเดิมไม่ใช่หน้าที่2หน้าที่3สุดท้าย เนาะพอเขาเป็น VIP ขึ้นมานะครับก็จะประมาณนี้ นี่เลย ก็จะถูกเปลี่ยน หน้า Rich Menu เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ Go ตรงนี้นะฮะสิ่งที่ทำนะครับ ผมอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตัวบอทผมยังไม่เสร็จนะครับ ผมก็ยังไม่สามารถที่จะเอาทุกสิ่งอย่างออกมาให้เห็นได้นะครับ แต่ผมจะบอกวิธีการแล้วก็เอาไว้ให้เพื่อนๆถ้าทำเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ลองไปดัดแปลง ลองไป adapt ใช้ส่วนของตัวเองนะครับ ก็คือ สิ่งที่ผมทำนะครับก็คือการสร้าง Rich Menu แบบ API ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใน Rich Menu เนี่ยแบบ API เนี่ยนะครับ มันสามารถรองรับหน้าตาแบบนี้ได้ถึง 1,000 เรียกว่า 1,000 Rich Menu 1,000 Page 1,000 ID นี่แหละ ได้เลยนะครับ เราก็จัดสรรในเรื่องของ User ให้ดีนะครับว่า User คนนี้ ควรใช้ Rich Menu ID อะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ เราก็ทำรูปแบบกราฟิกทำภาพทำเมนูในการให้เขาคลิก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 เท่านั้นเองนะครับ พอเสร็จแล้วนะ เราถึงจะเอา User กับตัวที่เป็น Rich Menu ID เข้ามา match กันนะครับ match ให้ชนกันในชุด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 ของมันเลย แต่เราใช้คำสั่งเพียง 1คำสั่งเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะไต่ไปแต่ละบุคคลได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะมีในคอร์สในเรียนเหมือนกันนะครับ ที่เป็นคอร์สสอนในเรื่อง Rich Menu นะครับ อยากจะบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าคนไหนสนใจนะครับ ที่อยากจะเข้ามาเรียนก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการปล่อยแบบ ให้เห็นตัวเต็มๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อจองคิวเพื่อมาเรียนได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ ขอบอกนิดนึงนะครับว่าอาจจะคิวยาวนิดนึงเพราะช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับ คนเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ผ่านเอเจนซี่อีกทีนึงเหมือนกันเนาะ ยังไงก็ ฝาก เป็นอีกหนึ่งผลงานผมแล้วกันนะครับ ที่ไม่เหมือนใครเลยสำหรับช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นหรือว่ามีวิธีการอะไรที่มันเจ๋งกว่า หรือว่ามีวิธีการที่ไม่เหมือนใครครับ สามารถคอมเมนต์แล้วบอกผมได้เลยนะ หรือว่าสิ่งไหนที่ผมทำถูกหรือทำไม่ถูกคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ วันนี้ก็หวังว่านะครับ น่าจะได้ประโยชน์บ้างสักนิดสักหน่อยนะครับ เป็นไอเดียให้เราวางแผนไว้ก่อนก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนคอร์สตรงนี้กันนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์อีกหลายๆท่านเลย ถ้าต้องการของใหม่หรือสิ่งอะไรที่มันแปลกตาหรืออะไรที่ไม่เหมือนใครนะครับ ก็ฝากช่องนี้ด้วย iton5 นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ